กูอยากหลอนเลยเนี่ยมุมท้ายบนเนี่ยแม่งกูว่าอะไรวะตัวกูเองทักมาหาตัวกูเองได้ด้วยเหรอใครแยกร่างวะหลวงพี่เจ
มึงวิ่งมาขนาดนี้มึงเอากูในป้อมเลยก็ได้
สักทีดิสักทีดิอีเทลเนี่ยสักทีดิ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 มาเอากูในป้อมเลยก็ได้ สวัสดีฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond วันนี้เนี่ยจะบอก พูดยังไงดีวะเป็นการเปิดคลิปที่แม่งโคตรทั้งอายทั้งเขินและแบบเป็นพี่หมาที่แบบอึ้งอะทุกคนไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะพูดตรงๆว่าไม่ได้เตรียมกันมานะแล้วก็ช็อกด้วยนะฮะเพราะว่าไอ้ย่าเนี่ยได้ทักมาใน Facebook นะฮะเป็นเฟซกลุ่มมีคนเข้ามาใน Discord เนี่ยเยอะมากแล้วพี่ก็สงสัยว่าอะไรเข้ามาทำไมนักหนาเข้ามาทำอะไรกันเหรอแล้วพอได้เข้ามาใน Discord เท่านั้นแหละมันเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นครับ
ห้องประจำ
หน้ากูเต็มเลยหน้ากูหมดเลย
มาแล้วว่าเฮ้ยฮัลโหล
พี่ปอมาแล้วพี่ปอมาแล้ว
เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับน้องๆอะฮะไม่รู้ว่าเนี่ยไม่ กูอย่างเกินอย่างอายหน้าเป็นส้นตีนเลยสวัสดีครับ ใครจะให้พวกมึงเกลียดมึงบอกมาใครคือต้นเหตุ
พี่ปาล์มเขาบอกให้ทำ
ใครคือโอ้กูนับแป๊บ มึงไม่ได้มาทีละคนนะมึงมา AI เลย อะแล้วตัวกูตัวจริงอยู่ไหนวะเนี่ยเอานี่ ใครใช้ให้เอามาตั้งเนี่ยโอ้โหความคิดแม่งโคตรพิเรนเลย แม่งเข้ามาในดิส
ของกูนะ ต้องเป็นคนที่ชื่อว่าปอนในเนี้ยมึงดูดิใครชื่อปอนคนนั้นแหละ
กูอยากหลอนเลยเนี่ยมุมท้ายบนเนี่ยแม่งกูว่าอะไรวะตัวกูเองทักมาหาตัวกูเองได้ด้วยเหรอใครแยกร่างวะหลวงพี่เจ ชนะเกาดอง เฮียแม่งหลวงพี่เจ มาใครเล่นเกมบ้างมาหมายเลขห้อง536076
536376
มันฟังยังไง63
มันฟังยังไง63ว่าไม่
ไปแล้วครับเมียตาม
เมียตามก็ได้อะมาดูกันมาดู carry กันดีกว่าทุกคนเราจะจ้องที่เทลเป็นหลักเพราะว่าเทลเป็นแกนนำเว้ยเฮ้ยเทลฝั่งนู้นอะไหวเปล่าเทลฝั่งนี้พร้อมไหมนะอย่ากลับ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 ดีให้กลับทำไมอ่ะใจแน่เปล่าอยากได้ของรางวัลนะเปล่าถ้าอยากได้เนี่ยต้องห้ามกลับนะ ไอ้เหี้ย โคตรนัวเนีย โคตรนัวเนียมีการอย่าสูงด้วยอ่ะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้าแน่จริงอ่ะเอาอีเทลที่ชื่อนามิให้ได้ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้าทายใบนันเลนบนอ่ะเลนบนกำลังมีคนไปหานะระวังไว้นะหมาก็มากูบอกเลยขี่ม้าวิ่งหนีไม่ทันอ่ะ ขี่ม้าวิ่งวิ่ง หลังมาแล้วทุกคน ตายกูว่าตายกูว่าตายตายลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วอีเทลตายตัวอื่นไม่รู้แต่อีเทลตายวิ่งไม่ตาย
ตกมา
ศพสองศพแรกผ่านไปศพสองตามมาเปล่า อุ้ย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 เชี่ยโอ้โหเทนสับผิดเมื่อกี้ไปสับว่าว ไอ้ซาต้าบินยังซาต้าบินยังตายซาต้าสเต็ป
บินไปแล้ว
ตามติดชีวิตอีเทลฮะ ยิงไหมเทลเทลยิงไปเทลยิงไปยิงไม่ดิอย่าถอยถอยทำไมถอยทำไม
สวยสวยสวย โอ๊ยเหี้ยโดนโอ๊ย
เอาวะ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 กูทำนาเลยเดี๋ยวมันโดนแดกแน่นอนปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยหมามันเล่นเป็นว่ะหมามันตามได้ล่าแล้วนี่ เฮ้ยเกมแม่งโคตรตึงอ่ะรู้สึกว่าเหมือนผมตอนนี้เนี่ยจะหลุดจาก Discord นะฮะทุกคนเพราะว่า Discord ค้างนะ <laughs> หน้าผมเยอะเกินใน Discord มาตามอีเทลกันดีกว่ามาทุกคนมา ตรงกลางนี่รู้สึกว่าจะนัวเนียมากนะเพราะว่าผมได้หลอกน้องๆเขานะฮะว่าถ้าทีมไหนชนะเนี่ยผมจะให้รางวัลเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกรางวัลก็คือเอาพวกเองเนี่ยลงในคลิปนะฮะเพราะว่า บอกตรงๆว่าแอบช็อกนะแอบช็อกอยู่ที่อยู่ดีๆแม่งก็เห็นหน้าตัวเองแบบทั้งดิสอ่ะ แม่งไม่รู้ใครแกงอ่ะทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นชิโบนะฮะที่แกงลูกศิษย์ไอ้ย่านะชิบะขี้เลื้อนนะฮะทุกคนหมาตายมันอะ ไอ้หมาอมตะตามมาเลยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วอีกทีเดียวนะมันตายแล้วน่ะ ปัง คุมอยู่คุมอยู่คุมอยู่อย่าถอยคุมอยู่นามิเชื่อพี่อย่าถอยยิงไปเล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 ยนามิยิงไปยิงไปได้หมดน่ะยิงไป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 นามิไม่ต้องถอยเชื่อพี่ดิ
อีกี้
อีกี้
ถอยโอ้ตายแล้ว
อีกี้
โทษโทษโทษเมื่อกี้แหละ
เมื่อกี้เหล็ก อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเน็ตอยู่ดีๆก็ปิงก็เลยนี่ไง
อุ้ย
ได้หมดเอ้ยจะจบเลยหรือเปล่า เลนอะดันหน่อยดันหน่อยอยากชนะเปล่าถ้าอยากชนะต้องดันเลนนั่นนะ
หน่อย
ใครชนะเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้ไงไม่อยากชนะหรอถามจริงเฮ้ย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 รู้สึกว่าเจ้าแห่งนามิเขาเดินนำทีมว่ะเอาวะเอาวะนามิแทงป้อมเลยแทงป้อมเลยนามิแทงป้อมเลย
พี่ปอนครับ
สภาพ
แครี่แทงป้อม
แครี่นะ
งงนะ
ไอ้ carry patch ใหม่เขาแทงป้อมกันแล้วเราไม่รู้หรอ
แครี่แทงป้อม แครี่แทงป้อม
patch ใหม่เขาแทงป้อมแล้ว carry อ่ะ
โอ้มีเกมหน้ากันไหมครับมีเกมหน้าไหมหรือแค่เกมนี้เกมเดียว
เกมเดียวฮะรางวัลมีอยู่เซตเดียวฮะ สำหรับผู้โชคดีครับ อู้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 
ใครคิวเยอะได้
โอ้ย นั่นไงเล่นกูคนเดียวจริงๆด้วย
สวยทีมตรงข้ามเน้น carry จริงอ่ะ ปัง
บอกมาตั้งขนาดนั้นไม่เน้นอะไรนี่โอเคเอ้ย
สุดยอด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 สู้ไปชนะได้สู้ไปชนะได้
ได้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 สวย
ได้หมดแล้วนะ อย่าถอยดีไปเลยบุกไปเลย เอาเลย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 โอ้สตาร์บินเก็บ
เฮ้ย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 
stack แล้วปัง อ่ะอุ๊ย
สวย
สวยโอ้โห
สวย
แม่งสุดว่ะ
ตีแมวทำไมมันไม่ตาย
นามิขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพวกมันดันคนละเลนเร็ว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 รีบขึ้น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 อย่าช้าดิชักช้าเดี๋ยวจบแล้วนะน่าเห็นปะรุมได้เลยน่ะเร็วๆเออรีบรุมดิรีบรุมดิรีบรุมดินามิรีบรุมดินามิรีบรุมดินามิ
อะไรวะ
ลุม
ตอนนี้ใครชนะได้รางวัลใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวถ้าชนะได้เนี่ยพี่จะให้รางวัลเลยแบบใหญ่โตเลยอะแบบ ดังเลยอะ
มึงวิ่งมาขนาดนี้มึงเอากูในป้อมเลยก็ได้
สักทีดิสักทีดิอีเทลเนี่ยสักทีดิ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 มาเอากูในป้อมเลยก็ได้ เมื่อกี้ หมดตี้โอ้เดี๋ยวแทงเดินกลับเลยนะเมื่อกี้
ได้
เนี่ยนามิกำลังมากลางพี่ก็ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้ เอามันทุกคนเอาไว้ตาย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  สตาร์บิน5 stack เฉยเมื่อกี้พี่จะบอกนะฮะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ในป่าของ ป่าบัวอะอยู่ในบัวนามิทำให้ไอ้ย่าภูมิใจหน่อยสิได้ข่าวว่าเป็นศิษย์ไอ้ย่า
เงียบปากไปเลย อะไรอย่างชอบเลย
พี่จะไม่ใบ้นะพี่จะไม่ได้ใบ้นะว่าฝั่งตรงข้ามดันป้อมแล้วพี่จะไม่พูดเลยนะพี่จะไม่พูดเลยว่าฝั่งตรงข้ามดันป้อมแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องบอกก็รู้ไม่ต้องบอกก็รู้
โอ้โหนี่ไม่พูดเลยพี่
เอามันเอามันเอาไว้ตายเอาไว้นั้น โอ้โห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  คิริโตะวิ่งยังไม่ทันเลยตอนนี้มีคนวาร์ปอยู่2คนถ้าพวกเองเข้าไปได้พวกเองจะได้หมดเลยเว้ย เอามัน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  สวยช็อตนั้นเม็ดเดียวแตกเลยกระจุยกระจายอะ
โอ้พี่มันฝั่งนั้นโปรอ่ะ
โอ้โหร้องโปร
โน โปร โน
ไอพี่ เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกก็ได้ฝั่งนู้นอยู่ไหนฝั่งนู้นอยู่นะป้อมเองนะ
มันก็อยู่ป้อมอยู่แล้ว
เห็นไหมนามิตายเองนะพี่บอกแล้วฝั่งนู้นอยู่หน้าป้อม
ตายเองก็เฮีย เฮียบอกกูทุกตำแหน่งเลยกูไปไหนบ้างเถอะขอร้อง
แต่ จบเกม
จบแล้ว
อยู่ดีๆแม่งก็จบเกม
ตำแหน่งเลย
ต้องก็บอกก่อนนะฮะทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายทำโดยบังเอิญนะฮะเป็นการแกล้งน้องนามิหรือว่าเด็กๆในทีมของไอย่าเฉยๆนะฮะเพราะว่าผมไม่สามารถแกล้งไอย่าได้ <laughs> เนื่องจากไอย่ามันไม่ได้เข้าดิสมานะฮะโดยวันนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะขอบคุณ FC ทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาและบ๊ายบายผมแกล้งนะผมไม่ได้ให้ของรางวัลนะเพราะว่าไม่มีตังค์สักบาท เหมือนเคี้ยวอ่ะก็คนดูเขาแกล้งผมก่อนนะครับ